สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำอัพข่าวจะมาอัปเดตข่าวคราววงการลูกหนังโลกนะสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องไปเลยในหนึ่งคลิปตรงนี้ก็เลยนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้นะ toon united featuring กับเจ๊ดำทุกวันและฝากไลน์แอดด้วยที่@ตูน33นั่นเองนะเอาวันนี้เปิดตัวกันเรียบร้อยชูเสื้ออย่างเป็นทางการทางราชบุรีทางนครปฐม <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นเปิดตัวเป็นทางการเรียบร้อยสำหรับเฮ้ยจูด เบลลิงแฮมกองกลางทีมชาติอังกฤษวัย 19 ขวบนะจ๊ะย้ายจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาซบอกเรอัลมาดริดเรียบร้อยด้วยค่าตัวเนี่ยนะก้อนแรก 103 ล้านยูโร และจะมี add-on เพิ่มไปเบ็ดเสร็จจะไปจบได้ที่ถึง 134 ล้านยูโรเลยนะโดยเซ็นสัญญากัน 6 ปีเพราะฉะนั้นถ้าอยู่ครบสัญญาเนี่ยจูดเพิ่งจะมีอายุแค่ 25 ขวบเท่านั้นเองนะโดยเปิดตัวเนี่ยเจ้าตัวชูเสื้อหมายเลข 5 ไปที่เรียบร้อยร่วมกับฟลอเรนติโนเปเรสประธานสโมสรคนเก่งของมาดริดนะจ๊ะโดยหมายเลข 5 กับมาดริดเนี่ยมีส่วนสำคัญมากนะตำนานลูกหนังของพวกเขาจะสวมอย่างมานูเอลซานชิสก็เคยสวมใส่หลังจากนั้นก็มีซินเนดินซีดาน playmaker อัจฉริยะทีมชาติฝรั่งเศสที่เคยเป็นโค้ชมาดริดด้วยเนี่ยก็เคยสวมหมายเลข 5 เช่นเดียวกันรวมไปถึงราฟาเอลวารานก็เคยใส่เบอร์นี้เหมือนกันนะปัจจุบันตกทอดมาอยู่ในมือของจู๊ด เบลลิงแฮมเรียบร้อยนะใครที่อยากจะสกรีนเสื้อนะก็จัดได้เลยจู๊ด เบลลิงแฮมหมายเลข 5 ให้กับเรอัลมาดริดนั่นเองนะเปิดตัวอย่างเป็นทางการเรียบร้อยนั่นเองก็ถือว่าเป็นยุคใหม่ของมาดริดแล้วในแดนกลางนะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยนะฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยออเรเลง ชูอาเมนี่นะเอดูอาโด กามาวินกาเฟเดริโก วาลเวเดดานี่เซบายอสพวกนี้ก็เป็นตัวหลักเริ่มทดแทนลูก้าโมดริชโทนี่โครสรวมไปถึงพี่บ่าวเกษมวิโรจน์ที่ย้ายมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดเมื่อต้นซีซั่นก่อนนั่นเองนะจ๊ะก็เข้าไปร่วมทีมใหม่ก็ถือว่าเป็นกำลังสำคัญเลยสำหรับจู๊ด เบลลิงแฮมกับมาดริดยุคใหม่นั่นเองนะเอาแฟนๆคิดเห็นยังไงนะกับดีลนี้กับเสื้อหมายเลข 5 ของมาดริดที่จู๊ดจะสวมใส่คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ติดตามมาได้ทุกช่องทางของเรา toon united featuring กับเจ๊ดำทุกวันฝากแลกด้วยนะที่@ตูน33นั่นเองพรุ่งนี้มาอัพข่าวกันมาวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ